พระมหาประสารภทรเวที เจ้าคณะอำเภอโพธิ์ชัย และสส.ดร.ฉลาด ขามช่วง ข้าราชการ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น พ่อค้าประชาชน ชาวอำเภอโพธิ์ชัย ขอเชิญร่วมงานการแข่งขันสรภัญญะ และทอดเทียนโฮม ในวันอาทิตย์ที่ 15 กันยายนนี้ ณ วัดป่าประสาน อำไพวงศ์ ตำบลเชียงใหม่ อำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ด มีคณะสรภัญญะจากคุ้มวัดต่างๆ ร่วมแข่งขันเป็นจำนวนมาก ชิงเงินรางวัลกว่า 20,000 บาท โดยมี สส.ดร. ฉลาด ขามช่วง เป็นประธานเปิดการแข่งขันในเวลา 11 นาฬิกา 30 นาที เพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นสืบไป พลาดไม่ได้ โอกาสแห่งการทำบุญประจำปี ประเพณีของชาวอีสาน วันอาทิตย์ที่ 15 กันยายนนี้ เชิญร่วมงานการแข่งขันสรภัญญะ และทอดเทียนโฮม ณ วัดป่าประสาน อำไพวงศ์ ตำบลเชียงใหม่ อำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ด โดยพร้อมเพรียงกัน ร่วมสืบสานประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นโดย สส.ดร. ฉลาด ขามช่วง สส. ร้อยเอ็ดเขต 2 พรรคเพื่อไทย
ให้สิ้นทุกข์สุขนิรันดร์